อันนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะครับผม น่าจะคิวไม่เยอะมากครับผม ก็ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะครับวันนี้ตั้งแต่แบบพอได้คิวมาใช่ปะแล้วก็ได้ไม่รู้ตัวแล้วก็แบบต้องสั่งอาหารเลยทันที ซึ่งเราก็ช็อกอยู่ <laughs> แล้วก็รีบสั่งมากๆ ซึ่งเราใช้ Apple Map นะครับ ก็ร้านนี้จะเป็นร้านที่ได้มิชลินนะครับ อันนี้มิชลิน สองพันยี่สิบสี่ ครับผม นี่ร้านนี้จะดังตัวเสี่ยวหลงเปาไข่ปูแล้วก็ปูนะครับ ก็จะตามรูปเลยแบบนี้
เราก็เลย
เออแต่ว่าเราใช้ Apple Map อ่ะ มันจะมีเขียน recommend dish อยู่แบบนี้ครับผม เนี่ยจะมี recommend อยู่เป็นเป็นรูปให้ดูเลย อย่างนี้ เออ เราก็เลยด้วยความรีบก็เลยไล่กดดูว่าเอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้อะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าที่สั่งไปจะมีเสี่ยวหลงเปาไข่ปูหรือเปล่า
คนมั่ว
เออซึ่งพอสั่งออกมาแล้วก็ช็อกกับบิล เพราะว่าตอนสั่งอ่ะจิ้มจิ้มจิ้มเลยตามรูปอ่ะที่เขาเขียนว่าใคร recommend อะไรบ้างอ่ะ ซึ่งบิลออกมา สามร้อยเก้าสิบเจ็ดหยวน แบบออกมาประมาณ
ปูแท้
สองพัน นิดๆ ก็เลยแบบ <laughs> อันนี้ที่เราสั่งไปนะครับ มีอันนี้หนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้สองอันครับผม แล้วก็ต้องสั่งน้ำจิ้มแยกสั่งมาสามอันครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นดูครับว่าเราจะได้กินอะไรบ้างวันนี้ สำหรับวิธีกินเสี่ยวหลงเปานะครับ นี่ใส่ไปเลยครับบนนั้นแล้วก็ต้องดูดน้ำก่อนนะครับ ด้วยมันไข่เป็นไข่ปูใช่ปะขอดูข้างในได้ไหมนี่นะครับ พยายามจะเข้าไปส่อง มองเห็นไหมข้างในเป็นอะไร เออ น่าจะใช่นะ อืม โอเค
สั่งถูกอย่าง
โอเค ต่อไปนี้เราจะมาดูอย่างที่เราสั่งอย่างที่สองกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ นี่ไงซุปมาแล้ว เออ น่าจะเป็น เออ เนี่ยเนี่ยน้ำซุป เป็นไง ปูเหมือนกันใช่ป่ะ เออ โอ้อ๋อ มันมีพวกเนื้อ พวกไข่ด้วย เออ โอเค ถูกอย่างแล้วแหละ
จัมโบ้
มาแบบงงๆ <laughs> เมื่อกี้ลองชิมดูแล้ว มันก็จะแบบ creamy creamy เลยอะซุปปู แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเนื้อปูด้วยนะ ไอ้ก้อนใหญ่ จริงๆนะถ้าใครชอบปูอันเนี้ยน่าจะตอบโจทย์มากเลยนะ คือแบบ
น่าจะ love
เออ มันหอม แล้วก็แบบว่ามันๆ แบบมันอร่อยดีครับ
ปูกับไข่ปูแบบล้นล้นล้นออกมาอะไร
จริงๆก็ถือว่า อืม
เนี่ย
ปูกับไข่ปูเลยเนี่ยเนี่ยใหม่ให้ดูหน่อย
อาจจะหน้าตาดูแย่เลยนะแต่ว่าเนี่ยปูไข่ปูนะ
เออ